คุณเคยทราบมาก่อนหรือไม่ว่า ขยะที่เราได้ทิ้งกันในแต่ละวันนั้น ได้สร้างปัญหามากมายขนาดไหนให้แก่สังคม ขยะที่มาจากแหล่งต่างๆ มักจะถูกกำจัดด้วยวิธีการฝังกลบ หรือไม่ก็นำมากองเป็นภูเขาขยะ ซึ่งล้วนแต่สร้างปัญหาให้แก่สิ่งแวดล้อมอย่างไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านสุขอนามัยของชุมชน คือเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรค ความเดือดร้อนรำคาญจากกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ การทำลายทัศนวิสัยอันสวยงาม รวมทั้งการเป็นแหล่งผลิตก๊าซมีเทน หรือก๊าซเรือนกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลก บางแห่งก็มีการสร้างเตาเผาขยะ หรือโรงผลิตไฟฟ้าจากขยะ ซึ่งต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก แต่กลับให้ผลการตอบแทนที่ต่ำ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น วิธีการกำจัดขยะที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ยังคงขาดประสิทธิภาพ ไม่คุ้มค่าแก่การลงทุน และยังไม่สามารถที่จะรองรับปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉะนั้นปัญหาขยะล้นเมืองจึงยังคงพบเห็นได้ทั่วทุกมุมโลก แต่ในวันนี้ขยะจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เนื่องจากบริษัทเอว่า เอเนยี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ซึ่งเป็นผู้คิดค้นและพัฒนาเครื่องกำจัดขยะที่มีประสิทธิภาพสูงที่มีชื่อว่า เอว่า Energy Evolution System ที่มีความสามารถในการกำจัดขยะ โดยไม่ต้องคัดแยกประเภท ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกหรือขยะแห้ง พลาสติก ยางรถยนต์ น้ำมันเครื่องใช้แล้ว ผลผลิตทางการเกษตร ซากพืช ซากสัตว์ อาหารเหลือทิ้ง หรือแม้แต่แก้ว กระดาษ หรือโลหะ โดยไม่จำเป็นต้องนำมาทำให้แห้ง หรือย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน แต่สามารถนำมารวมกันเพื่อทำการกำจัดขยะได้ทันที โดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เครื่องจักรแต่อย่างใด ด้วยเครื่องกำจัดขยะของเอวาจึงทำให้การกำจัดขยะนั้นเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและง่ายดาย ซึ่งไม่เคยมีผู้ใดที่จะทำได้เช่นนี้มาก่อน จึงทำให้ความหวังในการกำจัดกองภูเขาขยะล้นเมืองนั้น สามารถเป็นจริงได้อย่างแน่นอน แค่เพียงการเป็นระบบกำจัดขยะที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างเดียวเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่เป็นเลิศแล้ว แต่ AVA Energy Evolution System ยังมีความสามารถอีกประการหนึ่งที่เหนือชั้นกว่า นั่นก็คือการเป็นเครื่องผลิตน้ำมัน Diesel แน่นอน ที่ผ่านมาอาจจะมีหลายคนสามารถที่จะผลิตน้ำมันจากขยะได้ แต่มีเงื่อนไขมากมายและที่สำคัญ ผลผลิตของเขาเหล่านั้นก็จะเป็นได้เพียงแค่น้ำมันดิบเท่านั้น และด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีลับเฉพาะของ AVA Energy ทำให้เราสามารถที่จะผลิตน้ำมัน Diesel และสามารถที่จะเติมในรถยนต์ได้ในทันที โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาโรงกลั่นหรืออะไรอีกแล้ว ด้วยคุณสมบัติอันโดดเด่นเหนือใครนี้ จึงนับว่าเครื่อง AVA Energy Evolution System เป็นการก้าวกระโดดแห่งวิวัฒนาการของเทคโนโลยีในระดับโลก ในการทำให้กองภูเขาขยะที่เคยถูกมองว่าไร้ค่าและเป็นปัญหากลับกลายเป็นบ่อน้ำมันบนดินขนาดใหญ่ และยังสามารถเป็นแหล่งรายได้อย่างมหาศาลในอนาคต AVA Energy Evolution System มีกระบวนการทำงานที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ การทำงานนั้นเริ่มจาก การนำขยะบรรจุในเตาอับอากาศ แล้วให้ความร้อนในระดับ 300 ถึง 500 องศาเซลเซียส จนเกิดไอแล้วเคลื่อนตัวไปยังถังกลั่น เมื่อไอความร้อนกลั่นตัวก็จะทำให้ได้ผลผลิต 3 ชนิดออกมา ซึ่งได้แก่ ก๊าซ LPG น้ำมันดิบ และน้ำ โดยที่ก๊าซ LPG จะถูกนำมาหมุนเวียน เพื่อให้ความร้อนกับเตาอับอากาศอีกครั้งหนึ่ง เพื่อการลดต้นทุนในการผลิต น้ำจะถูกแยกออกมาแล้วนำไปเก็บไว้ในแท้งน้ำ ส่วนน้ำมันดิบก็จะนำเข้าสู่กระบวนการต่อไป นั่นคือ กระบวนการจัดเรียงโมเลกุล หลังจากนั้น น้ำมันก็จะถูกนำมาผ่านกระบวนการสุดท้าย คือ การปรับปรุงคุณภาพน้ำมัน สิ้นสุดขั้นตอนนี้ เราจะได้น้ำมัน Diesel ที่สามารถนำไปเติมเครื่องยนต์ได้ในทันที เมื่อก่อนนี้เราต้องอาศัยการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ นับหลายล้านปีกว่าเราจะได้น้ำมันดิบมา แต่ในวันนี้ด้วยเครื่อง AVA Energy Evolution System นั้น เราสามารถที่จะย่นระยะเวลากระบวนการของธรรมชาติ เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมีผลผลิตข้างเคียงอีกหลากหลายชนิด ซึ่งเกิดขึ้นในระหว่างการผลิตน้ำมัน Diesel ซึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งได้แก่ยางมะตอย ผงคาร์บอน น้ำส้มควันไม้ ยากำจัดวัชพืช และถ่านเชื้อเพลิงความร้อนสูง ทั้งนี้ชนิดของผลผลิตข้างเคียง จะขึ้นอยู่กับชนิดของขยะที่เป็นวัตถุดิบตั้งต้น ซึ่งในปัจจุบันบริษัท เอว่า เอเนยี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้ทำการสร้างเครื่องจักรเพื่อกำจัดขยะและผลิตน้ำมันจำนวน 3 ขนาด มีดังนี้คือ ขนาดที่ 1 เครื่องกำจัดขยะและผลิตน้ำมันขนาด 5 ตัน ซึ่งมีความสามารถในการกำจัดขยะประมาณ 20 ตันต่อวัน ขนาดที่ 2 เครื่องกำจัดขยะและผลิตน้ำมันขนาด 10 ตัน ซึ่งมีความสามารถในการกำจัดขยะประมาณ 40 ตันต่อวัน โดยมีกำลังการผลิตน้ำมันต่อวัน 12,000 ลิตร ขนาดที่ 3 เครื่องกำจัดขยะและผลิตน้ำมันขนาด 20 ตัน ซึ่งมีความสามารถในการกำจัดขยะวันละ 80 ตัน โดยมีกำลังการผลิตน้ำมันได้วันละ 24,000 ลิตร ซึ่งเครื่องกำจัดขยะและผลิตน้ำมันทั้ง 3 ขนาดนี้ สามารถที่จะสร้างผลประโยชน์ได้อย่างมหาศาลดังนี้ เครื่องขนาด 5 ตัน จะสามารถสร้างรายได้ประมาณวันละ 179,000 บาท จากกำลังการผลิตและการสร้างรายได้ของเครื่องกำจัดขยะและเครื่องผลิตน้ำมัน ภายใต้แบรนด์ AVA Energy นั้น สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลในทุกวันทุกเดือนทุกปี และจะสามารถทำการคืนทุนได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว จึงถือว่าการลงทุนกับบริษัท AVA Energy International จำกัดนั้น จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้ ด้วยการผลิตน้ำมัน Diesel ที่มากเพียงพอต่อการทำการค้าเช่นนี้ หากมีการใช้เครื่อง AVA Energy Evolution System กันอย่างกว้างขวางแล้วก็จะทำให้ขยะต่างๆนั้น จะกลายเป็นแหล่งรายได้อันมหาศาล และจะช่วยลดการนำเข้าและพึ่งพาจากต่างประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรมแน่นอน ดังเช่นตัวอย่างในประเทศไทย ซึ่งมีปริมาณขยะมากถึง 15 ล้านตันต่อปี นั่นหมายความว่าจะสามารถนำกลับมาเป็นน้ำมัน Diesel ได้ถึง 3,750 ล้านลิตรต่อปี ซึ่งคิดเป็น21%ของการใช้น้ำมัน Diesel ในประเทศเลยทีเดียว สำหรับในประเทศหรือท้องถิ่นที่มีปริมาณขยะมากขึ้นเท่าใด นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถมีโอกาสสร้างรายได้ได้มากขึ้นเท่านั้น สำหรับในอนาคต เราอาจจะได้ยินกันว่าน้ำมันกำลังจะหมดโลกในอีก 30-40 ปีข้างหน้า ด้วยเทคโนโลยีของเอวาเราสามารถจะเปลี่ยนซากพืชซากสัตว์หรือทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้กลับมาเป็นน้ำมัน Diesel ได้ เพราะฉะนั้นน้ำมันจึงไม่มีวันหมดโลก และน้ำมันจะอยู่กับเราตลอดไป และจะสามารถใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด